เอายังอ่ะ
พอแล้ว
อ่ะลงลงลงกินนี่กินนี่ เฮ้ยกระป๋องแม่งแย่งกระป๋องกัน
กินแล้ว
มาแล้วกินแล้วกินข้าวแล้ว
ตัวนี้มีปัญหา
เอาอีกฝั่งหนึ่งว่างอ่ะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
เอาแล้วกินข้าวกินข้าว ดูดิตามเก็บกระป๋องเนี่ยแล้วน่าสงสารจังเลย นี่นี่นี่มุมนี้มุมนี้
อื้อหือ
ปลาไปไหน
อื้อหือแม่เจ้าตัวไหนไม่กินแดงว่าป่วย
ไม่เห็นพูดแจ๋วว่าเหมือนในโชว์เลย
แกะให้หนูหน่อย
โดนกัดเลย
แกะยังไงอ่ะ
มันมีหอยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หอยเหรอ
แบ่งแบ่ง อุ้ยสามัคคีชุมนุม
ยังมีอีกปะเนี่ยนอกจาก กลุ่มเนี้ย
ตัวดำมีปัญหาปะเนี่ย
เอาเนี่ย
เดี๋ยวโดนหัวแมวค่ะ
เนี่ยตัวดำมีปัญหาปะเนี่ย
ตัวไหนไม่กินเนี่ยป่วย
อันนี้ยังไม่ใส่เลย โอ้
ถึงไหมลูกถึงไหม
จริงๆเลย ยากมากเลย นี่ได้
หนูท้องเหรอลูก
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน ได้กินได้กิน
เย้ได้แล้ว
หนูสวยนะเนี่ยทำไมหนูท้องล่ะ
ได้แล้วได้แล้วนี่ไงล่ะทำได้
ตัวดำไม่กินน่ะตัวดำไปไหนแล้วนี่
นี่ไงเขาอาจจะไม่ชอบมุงแย่งกันไงชอบเด็ดเดี่ยว
อัน
หนูเปิดมันเลยเนาะ
ทำไม่เป็นอ่ะ
ทำไม่ได้ลูกต้องใช้แรง
พอไหมเอาอีกไหม
อภิสิทธิ์
แก